นินแซมเพชรทองแท้ชนกับดุกดางแซมบาลังซิง นินแซมเพชรทองแท้ชนกับดุกดางแซมบาลังซิงเดินทางมาถึงคุยพิเศษชนกันอาแท่นานะครับนี่ถุงตอนะครับอาแท่ร่องมือนะครับนี่ถุงตอกับจากบ้านถุงตออำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ ข้องในปืนถุงตอดุกดางแซมบาลังซิงเร่ป๊อปอายครับ ดุกดางแซมบาลังซิงเร่ป๊อปอาย นินครับนินแซมเพชรทองแท้ครับ เรื่อยดำวังนานะครับเรื่อยดำวังนาน ข้องบ่าวปอวังนาสตูลครับจากสตูลครับ จากสตูลนะครับจากสตูลพันคนเขาชัดลางไกลจะได้เลยครับ สตูลตัวดำกว่ามือนะครับ ไอ้ป๊อปไอ้กับตองตอกับนายปืนตองตอหยุดสายครับหยุดสาย สตูลพันคนเขา ต่อว่าแล้วนะครับต่อว่าแล้ว ปลายยอด นี่ ใส่กันเจ็บเจ็บใส่กันเจ็บเจ็บใส่กันเจ็บเจ็บ นี่ ป่าไปป่าไป นี่ สู้กันนกวัดกันนก ระวังสตูลกับว่ายอดกับสตูลกับว่ายอด นี่ปลายยอดปลายยอด ทุกทีทุกเวลาทุกทีทุกเวลา นี่ได้ไป นี่ ตีขึ้นไป ป่ามาป่ามา ถ้าตูนเป็นตัวป้าครับ นี่ว่ายอดตีขึ้นไป นี่ว่ายอดอยู่ว่ามือนะครับถ้าตูนพันคนเขา โตกันมั่นโตกันมั่นนี่ นี่เลี้ยวกันมั่น ว่ายอดพระตูนป้าพระตูนป้าไป
เสื้อเพียบไม้ไม่ใช่นะ
สตูนอยู่วันน้ำวันนี้อยู่ว่ามือครับสตูนอยู่ว่ามือ เป็นนิ่นกับดุกด่างจากว่ายอดอยู่ซ้าย
ไม่รู้ว่ากูนั่นจะตัวใหญ่นี่กูทำก็กันบ่าพ่อไม้ใหญ่กันนั่นพ่อไม้
นี่ เป็นรองปันซี่ครับเป็นรองปันซี่ว่ายอดอยู่ซ้ายครับ ว่ายอดอยู่ซ้ายนี่ นี่พลักไว้ไอ้นินสตูนอยู่กว่ามือ ยกดางอยู่ซ้ายไปหน้าได้เอา ยกดางผ่าไป นินโตขึ้นมา นี่ขึ้นน้อยบนเอาอ้อยบน มาบามา นี่ นี่พลักไว้ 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 นี่ นี่โตขึ้นมา ใครไม่ได้เล่นนัดนี้ก็เสียดายแล้วเอามันไปยักเข้าไปเลย
ขึ้นไปกลัวเลย
นี่ นี่ใครยังไม่มีใครย่อมยังไม่มีใครย่อมไอ้ป๊อปไอ้นี่ป๊อปไอ้อยู่ซ้าย ไอ้นินป้าไปป๊อปไอ้ตีขึ้นมา ไว้นินสตูนก็ตีขึ้นมาทันที นี่ ยก สตูนเป็นตัวยกสตูนเป็นตัวยก เดี๋ยวขยับกันไหมขยับกันไหม นี่ไอ้นินอยู่กว้างมือสตูลกับ อันตายไอ้ตัวดำสีน้ำตาลแดงกันว่ายอดครับนี่ สตูลพาไป สตูลพาไป นี่แต่งก่อนป๊อปอายแต่งก่อนร่องดอก ป๊อปอายแต่งก่อนสตูลยก ป๊อปอายอยู่บนครับป๊อปอายอยู่บนป๊อปอายว่ายอด นี่13 นาทีแห่งความอาริโอตกับ13 นาที นี่ ยกกันไม่รอดแล้วเอา ยกไม่รอดเอา ยกไม่รอดเอานี่ไถ่ขึ้นไป นี่ป๊อปไม้มาเป็นชุดป๊อปไม้อยู่ซ้าย สตูลอยู่ขวา นี่ยกไป นี่เข้าไปเข้าไป ป๊อปไม้กัดลู นี่ ไปแล้ว15 นาที15 นาที ไปป่าไปป่าไปป่าไปตีขึ้นไป ป่าไป ตีขึ้น ป่าไปสตูลนี่ป้าไม้ตีขึ้นป้าไม้ไปยาวสตูลตีขึ้นตีขึ้นไม่เลยบรรยากาศกองเชียร์กับกองเชียร์ นี่ นี่ กดไปป้าไม้กด ป้าไม้ปานี่ป้าไม้อยู่อันรานี่ก็ป้าไม้ว่ายอดไอ้ป้าไม้ว่ายอด นี่ สตูลก่อติดกับสตูลเป็นต่อตลอดครับสตูลเป็นต่อตลอดพันสี่พันน้ำ นี่สตูลครับ นี่ป้าไม้ขึ้น ป้าไม้ขึ้นครับ นี่
เดี๋ยวก็ไปติดไอ้ไป
ข้าไป สตูลอยู่ขวามือครับสตูลอยู่ขวามือนินสตูลดุกด่างป๊อปไอ ว่ายอดอยู่ซ้ายแหลกยอดกันเอายอดติ้มกัน นี่ สตูลไปลังสตูลไปลังมาโดนยอดไปลัง สตูลไปล่าง ป๊อปอายวิ่งเสียบเลย นี่ ควักไว้ นี่ ดุกดังป๊อปอายไปล่าง เอาไอ้ป๊อปอายไปล่างดุกดังป๊อปอายไปล่าง อย่างเก้บนอย่างเก้บนเอาไม่ยอมที่ แล้ว นี่ ปากบังคับไว้บังคับไปป๊อปอายต้องสู้ครับ นี่ ป๊อปอายแลนครับป๊อปอายแลน สุดยอดมากๆสตูลกับสตูล จากสตูลกับจากสตูลเป็นควายได้หมายเดียวกับได้หมายเดียว22 นาทีกว่า นินแซมเพชรทองแท้นะครับนินแซมเพชรทองแท้ เรื่อยดำวังหน้าก็ บ่าปอวังหน้าสตูลกับพิจิตรอาแสน20,000 บาทครับ สุดยอดตั้งคูครับ ถือว่าตื่นตาตื่นใจเดียวครับ จากสตูลครับหลับ เสื้อท่ามารถอย่างสมศักดิ์ศรีทีเดียวกับสมศักดิ์ศรีกูเอกประจำวัน
ดูไล่กันต่อย